สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องอดิศรชาแนลแนว YouTube นะครับ วันนี้นะครับก็ มี การตอบคำถามจากคอมเมนต์นะครับ ที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับคำถามจาก ช่องของคุณอุ๋ยชาแนลนะครับแอลไปกินไปนะครับซึ่งก็ มีคำถามนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับก็คือ วางโฆษณายังไงนะครับถึงจะ ให้ได้เงินนะครับจะเปิดทุกตัวเลยไหมนะครับซึ่ง ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับหลายๆท่านก็ อาจจะยังไม่รู้นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะ เปิดสร้างรายได้ทุกตัวได้เลยนะครับ ทาง YouTube ก็จะกำหนด โฆษณานั้นนะครับลงในคลิปของเราตามความเหมาะสมนะครับว่าคลิปของเราเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็จะลงโฆษณาที่เรา ก็คือเปิดทุกตัวเลยนะครับเพื่อจะให้โฆษณาต่างๆนะครับ ทาง YouTube เห็นว่าโฆษณาตัวไหนเหมาะสมนะครับก็จะเอามาลงใน คลิปของเราเพื่อเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอันดับแรกเราก็เข้าไปที่แอปของ YouTube Studio ได้เลยครับผมนะครับ พอเข้ามาก็จะมีลักษณะอย่างนี้แล้วก็ไปตรงคลิปที่เราจะทำการเปิดสร้างรายได้นะครับ ก็เป็นคลิปที่เราอัปโหลดล่าสุดนั่นเอง แล้วก็กดเข้ามานะครับก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีรูปดินสอด้านบนนะครับเราก็กดคลิกเข้าไป เลื่อนขึ้นมาแล้วจะเห็นว่าตรงบรรทัดที่มีการเปิดสร้างรายได้นะครับ ยังเขียนคำว่าปิดอยู่นั่นเองนะครับเราก็คลิกเข้าไป ตรงนี้เห็นไหมครับยังปิดอยู่แล้วก็กดแล้วก็ มาตรงคำว่าเปิดนะครับเป็นการเปิดสร้างรายได้ก่อนนะครับ พอเรากดตรงนี้แล้วนะครับก็จะมาหน้านี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีหลายช่องที่เรายังไม่ได้คลิกเครื่องหมายถูกนะครับเราก็ คลิกเครื่องหมายถูกให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโฆษณาทับซ้อนโฆษณาสนับสนุนแล้วก็ข้ามได้ข้ามไม่ได้เราก็กดให้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นการเปิดโฆษณาหลังจากนั้นแล้วก็กดคำว่าบันทึกนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็ เสร็จสิ้นการเปิดสร้างรายได้นะครับตรงนี้ไม่ผิดกฎ YouTube นะครับเปิดสร้างได้ทุกตัวเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า จะมีสีเขียวขึ้นนะครับตรงตัว S แสดงว่าเปิดสร้างรายได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ดีเลยนะครับจากช่องของคุณอุ๋ยชาแนลนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆซึ่งหลายๆช่องนะครับที่ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องเปิดสร้างรายได้ทุกตัวเลยไหมนะครับจะผิดกฎ YouTube ไหมนะครับตรงนี้ขอบอกเลยว่านะครับสามารถที่จะ เปิดได้ทุกตัวเลยนะครับส่วนเรื่องของเหรียญขึ้นช้านั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับ สำหรับช่องใหม่ๆที่เปิดสร้างรายได้ก็ จะมีลักษณะเช่นนี้นะครับก็เหรียญจะขึ้นช้าหน่อยนะครับแต่ก็ ขึ้นแน่นอนนะครับ พยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ คนก็จะเข้ามารับชมนะครับ ดูโฆษณาแล้วก็เหรียญมันก็จะขึ้นเองนะครับ พอผู้ติดตามเยอะๆนะครับ ช่องของเราก็จะไม่กังวลในเรื่องของเหรียญอีกแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ที่เพิ่งเปิดสร้างรายได้นะครับ แล้วก็กังวลเรื่องเหรียญนะครับ ว่าอย่างน้อยอยู่นะครับ ขึ้นช้ามากเหรียญลดบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆช่องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆที่รับชมนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกด Subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กดเลิฟให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ